สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า วันนี้ ตามกระแสนะ เป็นอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ DJI ครับนี่ เพิ่งเปิดตัวเลย บอกเลย DJI Nano นะครับ ตัวนี้เป็น Osmo Nano ถามว่าเป็นตัวแรกของเขาไหมในกล้องสไตล์นี้ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่นะครับ ก่อนหน้านี้มี Action หนึ่ง สอง มาก่อนนะ ก่อนที่จะมาเป็น Action สาม สี่ ห้า อะไรพวกนี้ ก่อนหน้านี้เขาเป็นลักษณะแบบนี้เขาถอดประกอบร่างแบบนี้มาก่อน เออ Action Action สอง ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้มี Nano มาแล้ว คู่แข่งเขาอะคือ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra จริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมก็ดู สอง ตัวนี้ แต่ว่า ผมชั่งใจอะ ว่าจะเอา DJI หรือว่าจะเอา Insta นะครับ เพราะถ้ากลับไป Insta กลายว่าผมก็จะมี สอง แพลตฟอร์มอีกแล้วนะ กลายว่าผมจะมีกล้องที่แบบใช้ซอฟต์แวร์ สอง ตัว ถามจริงผมก็ไม่อยากนะครับ ถ้าสังเกตดูตอนนี้ <laughs> DJI หมดแล้วบอกก่อน <laughs> มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบต้องยอมรับเป็น ecosystem ของทางฝั่ง DJI ผมก็เลยเลือกที่จะเป็น DJI กับส่วนหนึ่งต้องยอมรับด้วยว่า Insta สามหกศูนย์ Go Ultra เนี่ยมันใช้ ไอตัว plate ยึดอะ ที่ไม่เหมือนกับ Insta ตัวปกติด้วยนะ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยงี้ก็ไม่ work ป่าวะ คือมันเยอะอะในขณะที่ Insta ไอเป็นแบบนั้นใช่ไหม DJI กลับกลายว่าใช้ mounting ยึด ของเดิมทุกอย่างใช้ได้หมด ถามว่าผมมีมี DJI กี่ตัวผมบอกก่อนนะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ในตอนนี้ที่ถ่ายผมก็เป็น DJI Pocket สาม ข่าวว่า Pocket สี่กำลังจะมาแต่ผมรู้สึกเฉยๆ กับการที่มีเลนส์ tele เฉยๆนะครับ DJI ไม่ยอมเปิดตัวตัว Pocket เลยอะตั้งแต่ตอนที่ผมซื้อ Pocket สามมานานแล้วนะสองปีแล้วมั้งก็คือมันไม่มีคู่แข่งเลยไงไม่มีใครสู้ได้เลยไงก็ก็เลยเงียบไปเลยคราวนี้เห็นข่าวว่า Pocket สี่กำลังจะมาแล้วก็จะมีเลนส์ tele แต่สำหรับผมผมเฉยๆนะถ้ามีแค่เลนส์ tele เนี่ยเฉยๆบอกเลย ถ้าจอใหญ่กว่าเดิมอาจจะน่าสนใจอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในใน DJI ผมผมบอกเลย ผมมีเยอะมากอ่ะเนี่ยไมค์มินิ ไมค์สอง ไมค์สามนี่ตัวใหม่ ไมค์สาม ไม่มาเล็กลงเห็นปะไมค์สองตัวใหญ่นี่ไมค์สามตัวเล็กตอนนี้คือเสียงที่ได้ยินคือไมค์สามนะ ถามว่าผมมีกี่ตัวก็นี่ไง Insta สามหกศูนย์ ไม่ใช่ Insta สามหกศูนย์ DJI Osmo สามหกศูนย์ ต่อด้วยตัวนี้ Action ห้า Pro ก่อนหน้านี้ผมมี Action สี่ด้วยแต่ขายทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันซ้ำซ้อน แล้วก็ต้องบอกก่อนด้วยว่าตัว DJI Action ห้า Pro เนี่ยเซนเซอร์เนี่ยเหมือนกันกับไอตัว ตัวนี้ถ้าถามผมนะผมว่าตัวเดียวกัน เพราะว่าขนาดเซนเซอร์คือ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้ว ถ้าเป็น Insta สามหกศูนย์ Go Ultra เซนเซอร์เขาใหญ่กว่านิดนึง หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสองแปด นิ้วนะครับ <coughs> ตอนแรกผมชั่งใจนะว่า เอ๊ะ ขนาดมันจะใหญ่กว่ากันเยอะป่าววะ พอไปดูตัวจริงอ่ะเอาโอเคมันใหญ่กว่าในเรื่องความหนา แต่ในเรื่องความสูงอ่ะ มันเตี้ยกว่า เดี๋ยวให้เพื่อนดูแล้วกันว่าในนี้มีอะไร นี่คือ packaging เขา พูดมากเดี๋ยวอารัมภบทเยอะ ตัวนี้กันน้ำไม่ต้องใส่เคส สิบ เมตร แล้วก็ถ้าถามผมผมไว้ใจได้ระดับหนึ่งก็คือระบบชาร์จของมันเป็นลักษณะเป็นซ็อกเก็ต มันไม่มีอะไรที่เป็นฝาเปิดเลย การกันน้ำน่าจะดูโอเคกว่านะครับ ของแถมที่ให้มาตัวนี้เป็นเซ็ต standard combo นะ แบตเตอรี่ built-in นะ แล้วก็แต่ว่าผมซื้อเป็น ร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ ไม่ได้ซื้อ หกสิบสี่ ต้องบอกก่อนด้วยว่าผมได้ส่วนลดจาก Shopee มาอีก สองพัน ต้องพูดอีกว่าจริงๆ ราคาตั้งอ่ะ ถ้าเป็นราคาเดิมนะ ผมไปถามที่ศูนย์มาก่อนวันเปิดตัวราคามีการปรับลงนะครับ ก่อนหน้านี้ราคาเปิดตัวของตัว หกสิบสี่ กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย แล้วก็ตัว ร้อยยี่สิบแปด กิกอ่ะอยู่ที่ หมื่นสองพันสามร้อย มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเพราะมันต่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปรากฏว่าวันเปิดตัวมาลดราคาลงมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เออ กลายเป็นว่า หกสิบสี่ กิกเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่ แปดพัน นิดๆ ตัว ร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย แต่ว่าเนี้ยผมได้ส่วนลดจาก Shopee มาลดไป สองพัน ผมก็เลยเหลือแค่เท่าไหร่ แปดพันเจ็ดร้อย โคตรคุ้ม จริง ร้อยยี่สิบแปด กิก ผมก็เลยแบบ เออ โอเค เอาอันนี้แล้วกัน ร้อยยี่สิบแปด กิก และที่สำคัญก็คือมันเพิ่ม storage ได้ อันนี้คือจุดที่ผมรู้สึกว่าดี แล้วก็ option option ที่เขาให้มา ถือว่าเป็น option ที่ผมได้ใช้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูแล้วกัน อ่ะ แกะกล่องมาดูกันดีกว่า ใช้เวลาส่งของประมาณวันนิดๆ สั่งมาจาก DJI Official Store แล้ว ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ packaging ที่เป็นตัว combo นะ ผมแกะมาหมดแล้วนะ เห็นไหมเขาหุ้มมาเนี่ย แกะ test แล้ว เพราะไม่งั้นไม่รู้จะอธิบายเพื่อนๆได้ยังไง สายเป็น ยู เอส บี C นะ C to C อันนี้เส้นใหญ่เลยนะ ใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่ผมเคยเห็นนะเนี่ย ถือว่าเอาไว้สำหรับใช้งานอย่างอื่นได้ไว้ชาร์จ แล้วก็ packaging อันหนึ่งก็คือ แต่บอกก่อนไม่มีซอง ไม่มีถุง ไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนี้ผมกะว่า เดี๋ยวผมคงต้องไปหากล่อง หรือซองที่จะมาใส่ที่เป็นถุง มีคู่มือ ไม่ใช่คู่มือเป็นใบรับประกัน แล้วก็มีสติกเกอร์ DJI นะนะครับ เหมือนทุกๆครั้งแหละอันเนี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกล่อง accessory เขานะครับ accessory เขาให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวให้เพื่อนดู ก็ให้มาครบอะนะครับ ทั่วคู่มืออยู่ตรงนี้ อ่านบ้างก็ดีนะ แต่ว่าฟังคลิปผมรีวิวก็เหมือนกันแหละไม่ต่างกันหรอกนะครับ กล่องมีแค่นี้นะ ข้างในมีอะไร accessory ผมให้เพื่อนดู accessory เขาให้มาสามชิ้น อันแรกคือ housing เป็นเคส กันกระแทก ถามผมนะ ผมไม่ใส่ ผมว่ามันเกะกะ มันทำให้ตัวกล้องหนาขึ้น ลำพังตัวกล้องอ่ะ มันกันรอยอยู่แล้วนะครับ อันที่สองก็คือตัว snap ตัวนี้ปรับปรับมุมได้ เอาไว้สำหรับ snap อะไรพวกหมวก สมมุติเรามีหมวก แนบหมวกเข้าไป แล้วก็ปรับกล้องเพื่อจะวิว <coughs> นะครับ เป็นประมาณนี้ แต่ว่าก็พูดยากอ่ะ หมวกมันเวลาเราใส่อ่ะ เนี่ย มันอาจจะติด นึกออกไหมเนี่ยยึดเข้าไป ปีกหมวกผมหมายถึงปีกหมวกอะเวลาใส่เข้าไปอะ มันจะต้องหันแบบนี้ แต่ถ้าจะก้มอะมันจะไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากก้มมันจะมี headband นะครับหรือว่าได้วะ อ่าได้ถ้าถ้ากลับมุมเอาเอาหมวกด้านหลังมาใส่อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูมันก็ทำได้เหมือนกันไม่ต้องไปซื้อชุด headband ให้เพิ่มเปลืองตังค์ นะครับ mounting เป็นแบบ mounting ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะเอา DJI อะไรก็ได้มาใส่ใช้ได้หมดเลยผมว่าโคตร work เลยแล้วก็อันนี้ตัวที่ผมอยากได้เหมือนกันก็คือ suction cup เอาไปดูดพวกสารพัดที่แบบเอาไปดูดอ่ะ เนี่ยขนาดดูดมือผมว่ามันยังอยู่เลยดูดิ ฮะ ยางหนานะบอกก่อนไม่ใช่ยางบางด้วยนะคือแข็งแรงอันเนี้ยแล้วก็ตัวนี้ไม่มีปุ่มปรับนะ เอ้ามีเว้ย ขอไม่ปรับไม่ปรับอันนี้เป็นแค่เกลียวน็อตอย่างนี้ อ่างั้นแสดงว่าตรงเนี้ยผมสามารถเอาไปใส่กับพวกไอ้เกลียว tripod ได้นะเฮ้ย ครบว่าเออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น ผมก็นึกว่ามันปรับหมุนออกไม่ได้อ่าอย่างนี้เจ๋วอะไรอย่างนี้ผมก็แบบว่าผมไปใส่พวกขาตั้งกล้องทั่วไปที่เป็นเกลียวอ่าหนึ่งส่วนสี่นิ้วก็ได้ตัวนี้มาอีก ผมผมบอกเลยเซตนี้คุ้มมากนะครับพูดไปเยอะแล้วดูตัวกล้องดีกว่า ตัวกล้องหน้าตาแบบนี้ เล็กไหมผมบอกก่อนว่าถ้ามองจากด้านข้างอ่ะ ความหนาหนากว่าตัว Insta สามหกศูนย์ Go Ultra แต่ถ้าว่าจากความสูงเนี่ยอันนี้เตี้ยกว่า ส่วนตัวจอถ้าเพื่อนคิดว่ามันเล็กที่ไม่เล็ก หนึ่งจุดเก้าห้า นิ้ว หนึ่งจุดเก้าห้า นิ้วผมบอกเลยว่าโอเคใช้ได้นะครับตัวใช้งานก็คือแบบมีเหมือนสลักของตัว DJI ปกติปลดได้ แล้วก็พลิกกล้องไปมาอย่างนี้ อยากถ่ายหันไปทางนู้น ก็แบบนี้มันจะฟ้องแบบนี้ ตัวบนตัวล่างนะครับเป็น fast charge นะ ชาร์จแป๊บเดียวยี่สิบนาทีอ่ะเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังก์ชันในนี้แอบซ่อนอีกหลายอย่างปุ่มทำงานมีแค่ตรงนี้ ตัว ตัวนี้เป็นตัว Station Dock มัน ก็คือเป็น Viewfinder นะครับมีปุ่มนี้แล้วก็ด้านบนมีอีกปุ่มหนึ่งสำหรับสั่งบันทึกที่ตัวกล้องนะครับซึ่งอันนี้ผมว่า work อ่ะมีอีกอันนึงผมลืมบอกเพื่อนเขาไม่ได้ให้มาแค่นี้เขาให้อันนี้มาอีกเป็นตัวห้อยคอ นี่ตัวห้อยคอ ตัวห้อยคอเนี่ยเขาไม่ไม่ recommend ให้เราเอาไอ้ตัวนี้มาแปะอย่างนี้นะ ไม่ recommend นะเขาให้เราใช้ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวยึดตัวเนี้ย เอามายึดอย่างนี้ เขาแนะนำให้เราทำแบบนี้นะแล้วก็พลิกกล้องให้อยู่ด้านล่าง แล้วก็ยึดแบบนี้ถ้าอยากจะยึดแบบทั้งตัว Station Dock ด้วยทำแบบนี้ถ้าถามผมหนัก เอาแค่ตัวมันก็พอถอดออกใช่ไหม แล้วก็ดึงตัวนี้ออก เหลือแค่นี้ พอเหลือแค่นี้ผมบอกเลยว่าอันนี้เล็กแหละ แต่ถ้าถามว่าหนาไหมหนากว่า Insta สามหกศูนย์ Go Ultra อย่างนี้ นี่ work work ถามว่าไม่ใช้อันนี้ได้ไหมได้เอาออกไปเลยแม่เหล็กแน่นมากนะผมบอกก่อนนะ แม่เหล็กแน่นมากก็ยึดแบบนี้เลย เงี้ย เห็นนะ work ไอตัวนี้มีแบบว่าเป็นร่องด้วยนะ จะได้ไม่ร้อนเวลาที่เราใส่ไว้ในเสื้อ เพราะนี้ส่วนใหญ่ก็คือใส่ในเสื้อ ใส่เข้าไปในเสื้อแล้วก็ยึดตรงอกนะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้นะ เนี่ยปรับได้ว่าจะเอาสั้นเอายาว คืองานสวยนะผมบอกเลย งานสวยเลยอ่ะ อืม นะครับ แน่นมาก แล้วก็สามารถที่จะแบบมุมนี้ก็ได้นะ นี่ก็ได้ ครบอ่ะ จริง ถือว่าดีเลยนะครับ ส่วนในตัวที่บอกเมื่อกี้เป็น housing อ่ะ นี่เรียก housing ไหมเคสกันกระแทกนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย แค่นี้เลย ถามว่าใหญ่กว่าเดิมไหม ผมบอกเลยมันใหญ่กว่าเดิมนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนไม้เรื่องขนาด ซึ่งผมไม้ผมจะไม่ใส่นะครับ เวลาออกก็ดันออกปกติไม่มีอะไร ผมไม่ใส่แน่ๆนะครับ เอาแค่นี้พอ ตัวมันเนี่ยมีแม่เหล็กที่ยึดได้ทั้งสองฝั่งนะ อันนี้ผมบอกว่า work มากเนี่ยก็คือยึดฝั่งนี้เมื่อกี้ที่ให้เพื่อนๆดูถูกปะอย่างนี้นะ แล้วมันจะมีแม่เหล็กด้านล่างที่ตัวฐานมันด้วย ยึดตรงนี้ได้อีก เพราะฉะนั้นมีเหล็กมีอะไรที่ไปติดข้างฝาจุด mounting มันจะทำได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าเป็นตัว Insta สามหกศูนย์ Go Ultra จุดยึดจะมีแค่ด้านหลังอย่างเดียว เราทำได้แค่นี้ถามว่า DJI เคยทำเป็นพวก mounting แม่เหล็กมาก่อนไหม ผมตอบเลยว่าเคยครับ นี่ไงเอตัวนี้เป็น DJI Action ห้า Pro ถ้าใส่ตัวเคสมันอ่ะ <coughs> มันก็จะยึดด้านข้างแบบนี้ได้ แต่ยอมรับว่าพอใส่เคสแล้วมันหนักอยู่นะส่วนด้านล่างยึดได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มันอาจจะมีคำถามเพื่อนถามผมเหมือนกันว่า ขนาดมันใหญ่กว่ากันกับ DJI Action ห้า Pro ไหม ซึ่งตอนแรกเนี่ย ตอนที่ผมดูหลาย ๆ คนเขารีวิวมาจากต่างประเทศเนี่ย ผมก็มีคำถามในใจเหมือนกันนะว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ ถ้าเทียบกับขนาด Action ห้า Pro มันต่างกันมากไหม มันเป็นจุดสนจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมจะไป Insta ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไปดูที่ร้านนะครับของ DJI ผลคือไม่เรียกว่าเล็กกว่าพอสมควร เห็นไหม ทั้งที่จริงๆ ผมว่ามันเซ็นเซอร์ตัวเดียวกัน เพราะว่ายูทูบเบอร์หลายคนรีวิวมาแล้วนะ เซ็นเซอร์แบบถ่ายภาพออกมานี้แทบจะเรียกว่าเหมือนกันเลย เนี่ยถ้าเทียบกันขนาดตัวกล้องอะให้ดู เล็กกว่ากันไหมเล็กไหมอ่ะความหนาดูความหนาดูความหนา ดูความหนาอ่าบางกว่านะ บางกว่านะ แต่ถ้าเทียบกับ Insta สามศูนย์ Go Ultra Go Ultra บางกว่าแต่ Ultra มันจะสูงเวลาถ้าเราไปติดบวกแม่งจะมาบังลูกตาเรา อันนี้ไม่บังแน่นอนนะ เพราะว่าติดแล้วมันจะอยู่แถวๆเนี้ยก็ไม่บัง ถูกปะแล้วก็ ถ้าพูดถึงตัวจอ อันนี้ไม่มีจอนะถูกไหมเพราะว่ามัน mounting กันอยู่ที่ตัว station station ตัว station ให้เพื่อนๆดู station ถ้าเทียบกับ station เขา station ด้านหลังอ่ะให้ดูอย่างเงี้ยจอ หนึ่งจุดเก้าห้า กับอันนี้ตัวตัวนี้มันสองนิ้วครึ่งมั้งนะผมจำไม่ผิดนะนะครับ ส่วนความหนาดูความหนา เห็นไหม ก็ยังบางกว่า งั้นถ้าถามผมอ่ะ ตัวเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นกล้องประจำตัวผมไปแล้วนะ เพราะว่า Action ห้า Pro น้ำหนักเยอะกว่านะ อันนี้ประมาณ ห้าสิบสอง กรัม ผมจำ Action ห้า Pro ไม่ได้ว่าหนักเท่าไหร่ ยิ่งใส่โค้งใส่เคสหนักขึ้นแน่นอนนะ เพราะว่า mounting ด้วยแม่เหล็กไม่ค่อยอยู่ มันหนัก นะครับ แต่ว่าโดย option เนี่ยต้องบอกก่อน Action ห้า Pro มันทำได้เยอะกว่า มันทำได้เยอะกว่านะครับ อย่าง Action ห้า Pro เนี่ยฟีเจอร์มันจะมีหลายอันผมให้เพื่อนดู เนี่ยยึดแม่เหล็ก อยู่แม้มันก็ง่อนแง่นอ่ะแล้วก็ค่อนข้างหนักด้วยนะ แล้วยึดได้แค่ตำแหน่งเดียว ถ้าจะยึดตรงนี้จะต้องมีตัวเคส มาติด ไม่งั้นมันยึดไม่ได้ เห็นไหม ซึ่งถ้าถามผมอันเนี้ย work ติดที่หน้าอก แนวก็จะเป็น pov ติดตรงนี้ก็เป็น first person view นะครับ อ่ะพูดมาเยอะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เปิดเครื่องให้เพื่อนดูดีกว่า ยึดเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ on กล้อง on กล้องคือกดปุ่มนี้ กดค้างไว้ อันนี้คือ on กล้อง เห็นไหมกล้องก็ติดละ เห็นข้างหลังผมเลย เห็นไหม นี่ นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าสังเกตดูนะ ตอนนี้กราฟเสียงก็ขึ้นนะ เพราะว่าผมต่อ DJI Mic Mini ไว้ on on กล้องปั๊บมัน connect เลยเนี่ยเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกเป็น Ecosystem ของฝั่ง DJI ไม่ต้องมานั่งรอเชื่อม เพราะถ้าเป็นฝั่ง Insta ต่อให้มันเชื่อมไมโครโฟนบลูทูธได้อะมันต้อง set up ตอนเปิดกล้องครั้งแรกเพื่อ connect มันก่อนอะที่ผมเจอนะ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่โอ อันนี้คือเปิดปั๊บเชื่อมเลย ผมนึกถึงตอนขี่มอไซค์ไงว่าถ้าเราขี่มอไซค์อยู่ใครมานั่งเปิดเชื่อมอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเปิดรอไว้แล้วก็บันทึกกล้องได้เลย ซึ่ง work แล้วมันยังมีฟังก์ชันซ่อนอีกนะ เช่น double tap เพื่อเปิดกล้องผงกหัวสองครั้งอ่าตอนใส่หมวกกันน็อกอย่างเงี้ยกึกกึกก็ถ่ายเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น interval นะ อันนี้ถ้าถามผมผมอาจจะไม่ค่อยชอบ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็จุดที่ผมว่ามันดี แต่อันนี้ยอมรับว่าเป็นข้อด้อยของทางฝั่งของ DJI Osmo Nano ตัว Insta สามหกศูนย์ Go Ultra เหนือกว่า เนื่องจาก Go Ultra มันมีจอ flip flip ได้เลย อันนี้ไม่ได้ ถ้าสมมติว่าผมอยากจะถ่ายไปข้างหลังอ่ะ ผมต้องถอด docking ออก นะถอด docking ออกนะ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปแบบนี้ อย่างนี้ ถึงจะได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเมื่อกี้ มันจะมีจุดหนึ่งที่เพื่อนเห็นเนี่ยผมให้เพื่อนดู อ่ะ ตอนนี้เห็นเห็นจอเนาะ เห็นจอเนาะ แต่ถ้าผมถอดออก จะเห็นว่าทำไมดับอ่ะ ปกติมันไม่ควรดับถูกป่ะ ผมต่อไมโครโฟนอยู่ ไมโครโฟนที่นี้ก็คือไมโครโฟนมินิที่ผมต่ออยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าผมต่ออยู่เนี่ย ผมปิดก่อน ถ้าผมต่ออยู่เนี่ยตัว DJI ตัว Osmo Audio อ่ะมันจะเชื่อม เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันตัดไปแล้วนะ พอผมถอดออกมันจะใช้ได้ นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมซื้อตัวนี้เพราะอะไร เพราะผมมองว่าเนี่ยคือ viewfinder ผม ซึ่ง work ที่ผมไม่ซื้อ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra เพราะอะไร จุดยึดของ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra Mounting ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ ใช้ได้แค่ตัวมันตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้าผมเอากล้องติดไปที่หน้าอก แล้วตัว mounting ผมติดที่ไหนอะ ผมอยากจะดูอะบนมอเตอร์ไซค์ผมก็ต้องไปซื้อชุดยึดอีกถูกปะ แม่โอ แต่เนี่ยมันคือ mounting ที่ ใช้ได้กับทุกๆอันที่เป็น mounting อย่างผมอันนี้ให้เพื่อนดูเนี่ย นี่ก็ได้ ผมก็ยึดเข้าไป ปุ๊บ เนี่ยยึดเข้าไปกดล็อกหน่อยปุ๊บอยู่แล้ว เห็นไหม ชาร์จได้นะ ผมบอกก่อนนะว่าชาร์จได้แต่ control ไม่ได้นะสำหรับตัว DJI Multi Function เหมือนตัว สามหกศูนย์ Go อ่ะไอ้เหมือนตัว สามหกศูนย์ ตัวตัว DJI อ่ะก็ก็ชาร์จได้แต่ control ไม่ได้ นะครับ เนี่ยมันก็เท่ากับว่าผมใช้ mounting ของทั่วไปได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ work เนี่ย work work มาก นะครับ เนี่ย ฮะ เวลาจะบันทึกก็กดหนึ่งครั้ง เป็นการ record แล้วตอนที่เรา record ไอเนี่ยถอดออกได้นะไม่มีปัญหานะ เห็นปะ ไม่มีปัญหานะ เนี่ย ถามว่า refresh rate เป็นไง แทบจะเรียกว่าไม่ delay เลย เห็นนะ เห็นไหม อ๊บ มันก็มีนิดนึงอ่ะ <laughs> อวยเยอะเกิน แต่ผมรู้สึกว่ามันก็เร็วแล้วนะ เออ อ่า แล้วก็หยุดกดหยุดกดหยุด นะ เสียงจะเป็นปิ๊ดปิ๊ดแต่ถ้าที่ตัวเนี้ยตัว station จะเป็นลำโพง นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะถ่ายรูป ผมก็ตั้งเอาไว้ว่า double press เป็นถ่ายรูป อันนี้ถ่ายรูป ส่วนคำสั่งเสียงใช้ได้อยู่แล้วนะ เวลาปิดปิดกล้องก็กดค้างตรงนี้ก็ได้ ทำได้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้เราก็แบบทำมือแบบเนี้ย เฮ้ยมันก็ง่ายนะ จริง เราต้องบอกก่อนด้วยว่าในเซ็ตผมมีอันนี้อีกนะ ของ Ulanzi รู้สึกจะเป็น แอล เอ็ม สิบสาม มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือไฟที่ใช้คู่กับไอตัว Action ห้า Pro ผมมาก่อนแล้ว เนี่ยกดค้าง เปิดไฟได้สามระดับ เห็นไหม แล้วก็นิดติดกับแบบนี้ก็ได้ ผมจะได้ไฟชุดไฟที่ติดกับตัวกล้องแบบง่ายๆ ดูดิ แค่นี้เลย ง่ายมากนะกดเลยหยุดหยุดกดหยุดเรียบร้อย เป็นไง โอ้โห ครบปะ โคตรครบอ่ะ เออเอาออกก็เป็น mounting ปกติ ชุดนี้ก็ไม่กี่ตังค์ไงเดี๋ยวนี้เหลือสามร้อยกว่าบาทก่อนหน้านี้ซื้อตั้งห้าหกร้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคามันดุอยู่ในตัวเนี้ย อืม ก็ เนี่ยเซตเนี้ยโคตรเจ๋งเลย ถามว่ามันมีอะไรในนี้ให้เพื่อนๆดูได้อีก เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะ ผมปิดปิดกล้องก่อน ปิดกล้อง ปิดปุ๊บ มีอะไรอีก ตัวนี้ผมใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าตัวกล้องตัวนี้ใส่ micro เอส ดี card แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีก็คือตัวนี้ ตัวฝาเนี่ยใช้งัดขึ้นนะ ใช้งัดขึ้น เห็นปะ ไม่สไลด์เหมือนพวก DJI Action ตัวอื่นนะ ใช้งัดขึ้น ฝาถอดไม่ได้นะ ก็จะมีจุกยางกันน้ำนิดหนึ่ง คือตัวกล้องอะกันน้ำสิบเมตร แต่ตัวนี้ได้แค่ ละอองฝนนะ แค่ละอองฝนนะนี้บอกก่อนนะ รู้สึกจะเป็น ไอ พี ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับตัว Insta สามหกศูนย์ Go Ultra แต่ต้องบอกก่อน Go Ultra เนี่ยมันไม่มีฝาปิดอะไรเลย เพราะนั้นมันก็รอรอรับน้ำฝนเต็มๆ อันเนี้ยมันยังมีซีลยางเห็นนะ แล้วก็ปิดฝาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราถ่ายปกติยังไงฝนน้ำฝนแทบจะทำอะไรมันไม่ได้ เพราะพวกนี้เป็น connector ปิดหมด กับอีกส่วนหนึ่งที่ตัวกล้องอ่ะผมบอกก่อนว่าชุดยึดของมันเนี่ย connector ก็อยู่ตรงนี้ ไม่มีจุดไหนเลยที่เป็นซีลยางที่จะมาแบบว่าใส่นู่นนี่นั่น ในขณะที่ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra เนี่ยเป็นซีลยางและใส่ micro เอส ดี card ที่ตัวกล้อง โอกาสที่น้ำจะเข้าอ่ะมันมี แต่ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าลุยฝนลุยไปเถอะ ลุยน้ำได้ ลงน้ำผมว่ามันไม่มีทางน้ำเข้าอ่ะถ้าระยะ สิบ เมตรยังไงก็ไม่ได้ ไม่เข้าแน่นอน ซึ่งเนี้ยผมว่า work เออ แต่มันก็มีดีมีเสียนะสำหรับตัว Insta สามหกศูนย์ Go Ultra มันสามารถจะเขาเรียกอะไร playback เวลาไฟล์ที่เราบันทึกไว้อะตอนที่เรา wireless ได้ แต่ถ้าเป็นตัว DJI อ่ะ DJI ผมต้องประกบกลับเข้ามาถึงจะได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆดู ทีนี้ micro เอส ดี card ที่ผมใส่ก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมผมกดเพื่อนดูก็ได้ อยู่ตรงนี้ กดปั๊บ นี่ผมใส่ไป ร้อยยี่สิบแปด กิกดำแดงดำแดง แค่ดำแดงก็พอแล้วนะ บางคนก็ไปเล่นยี่ห้อ Lexar แล้วตอนนี้ แล้วก็ตัวพอร์ต ยู เอส บี-C อ่ะใช้ได้แค่โอนถ่ายข้อมูลทำเป็นพวกเว็บแคมไม่ได้นะ ไม่เหมือนพวก DJI Action ห้า Pro ทำเป็นเว็บแคมได้ ตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ อ่าแล้วทีนี้ผมให้เพื่อนดูอะไรบางอย่าง ในเมนูการตั้งค่าเนี่ย ถ้าเราสไลด์ลงมาเนี่ย เราสามารถที่จะแบบว่าเนี่ยไป config ให้กดปุ่มของตัวกล้องเนี่ยว่ากดหนึ่งครั้งเป็นอะไร กดสองครั้งเป็นอะไรได้นะ เพื่อนๆไปลองเล่นดูแล้วกัน อันนี้ผมไม่รีวิวนะ ผมแค่ให้เพื่อนๆดูเฉยๆ กรณีถ้าเราปัดมาทางนี้ มันจะเป็นเรื่องของ storage เพราะกล้องมี storage สองตัว storage ในตัว built-in อ่ะร้อยยี่สิบแปด กิกที่ผมซื้อมานะครับ แต่ว่า micro เอส ดี card ผมใส่ไป ร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะมา manage ได้เนี่ย สามารถจะ format ได้ทั้ง เอส ดี ทั้ง internal memory นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ backup ข้อมูลเนี่ยที่อยู่ใน micro เอส ดี card จากตัวกล้องเนี่ยเอามาใส่ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งมันให้เราพลิกกล้อง ผมต้องพลิกกล้องแบบนี้ เท่านั้นนะ ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้ แล้วก็ยืนยันที่จะ backup ไปนะครับ อันนี้ก็จะยืนยันว่า confirm backup ไป มันก็จะ copy ข้อมูลของการบันทึกวิดีโอ แล้วก็รูปภาพทั้งหมดที่อยู่ในตัวกล้องเนี่ยไปใส่เข้ากับตัว micro เอส ดี card ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหมผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการบันทึก storage ของ micro เอส ดี card ไม่เกิดขึ้นระหว่างที่เราบันทึกวิดีโอนะ มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราย้ายจากตัวกล้องเอามาใส่ใน micro เอส ดี card ไม่ได้บันทึกตรงเข้าที่ micro เอส ดี card นะบอกก่อนนะ ไม่ได้ micro เอส ดี card เหมือนเป็น backup อะ transfer ไปเก็บ บันทึกจริงยังไงกล้องบันทึกใส่ internal memory เท่านั้น ไม่ได้เลือกได้เหมือนพวก DJI Action ห้า Pro ไม่ได้ไม่ได้ทำได้เหมือนพวก Avata โดรนอะไรพวกนี้ไม่นะ ต้องเลือกเลยว่าใส่ที่ถ้าถ้าเป็น Avata หรือว่าเป็นพวก DJI Action ห้า Pro ก็ไปเลือกได้ว่าจะเอา internal หรือเป็น micro เอส ดี card แต่อันนี้เลือกไม่ได้บันทึกที่นี่นะครับ micro เอส ดี card ทำหน้าที่แค่ backup ข้อมูลออก แล้วทันทีที่ย้ายข้อมูลออกไปปั๊บเนี่ย storage ในเครื่องจะถูกลบ เคลียร์ทิ้ง แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะดูมันก็เลยจะมี storage ให้เลือกดูได้ สอง อันเนี่ยอันเนี้ยผมเข้ามานี้ใช่ไหม เนี่ย internal memory ไม่มีข้อมูลแล้วนะ แต่ถ้าผมมาเลือกตรงนี้นะ เอส ดี card ก็คือข้อมูลเมื่อกี้ที่บันทึก เห็นนะ เห็นนะ เนี่ย อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมผมไปขี่มอเตอร์ไซค์ทดสอบมาแล้ว นี่ ลำโพงอยู่ด้านล่างนะ ไม่รู้ได้ยินไหม เห็นนะ ผมว่ามันตัดเสียงดีนะ เออ
ลองทดสอบดูว่า
ได้ยินไหม
ขี่ที่ความเร็ว สี่สิบ
work อยู่นะ
ไม่มี windshield ด้านหน้า
เสียงลมอ่ะเข้าไม่เยอะแล้วก็ผมตั้งเป็นแค่
เสียงลมปะทะเข้าพอสมควรเลยแหละ
standard ด้วย
ดูซิว่ารับเสียงไมค์เป็นไงบ้าง
เออ เดี๋ยวไปฟังเสียงจริงๆ
ลองทดสอบดูว่า ขี่ที่ความเร็ว สี่สิบ ไม่มี windshield ด้านหน้า เสียงลมปะทะเข้าพอสมควรเลยแหละ ดูซิว่ารับเสียงไมค์เป็นไงบ้าง อันนี้ช่วงเช้าตอนหกโมงยี่สิบสาม กับ DJI Nano
นกนี้ โอ้ นกนี้เดียวสงสัย อันนี้ทดสอบให้ดูนะ ผมใช้ตัวไมค์มินิ นี่ไมค์มินิเห็นไหมไมค์มินิ เคาะไมค์ให้ดู เห็นไหม แล้วก็มันมีฟังก์ชันตัด clipping ได้เผื่อผมแบบตะโกนในหมวกกันน็อกเสียงมันดังเกิน clipping แล้วอะปกติเสียงมันจะแตกใช่ไหมอันนี้มันตัด มันจะทำให้ ดี บี มันลดลง แล้วก็เสียงไม่แตกเสื้อนี้ผมชอบมากสำหรับคนที่ใช้พวกหมวกกันน็อก แล้วก็บันทึกไว้อะและกล้องตัวนี้มันค่อนข้างเล็กมาก อันนี้ที่ผมบันทึกอยู่เนี่ย อันนี้คือ DJI Osmo Nano นะ นะครับ เปิด สี่ เค หกสิบ frame rate แล้วก็เปิดโหมดกันสั่นเป็นแบบ Rock Steady นะครับ มุมมองของตัวกล้องเป็น ดี วาร์ แล้วก็ไมโครโฟนเป็นไมโครโฟนของ DJI Mini เห็นไหม Work work อ่ะลองใหม่ลองใหม่ คราวนี้เป็นเสียงจากตัวไมค์ของตัวกล้องเองนะครับ internal ใหม่ ไมโครโฟนของตัว DJI Osmo Nano จะมี สอง ตัว ก็คือด้านหน้าเลนส์แล้วก็ด้านใต้เลนส์ ส่วนฐานน่ะ มี สอง อันนะ มีไมโครโฟนแค่ สอง อันเท่านั้น ไม่ได้แบบเหมือน Action ห้า Pro ที่มีหลายตัว รับได้หลายทิศทาง อันนี้จะมีแค่ สอง ทิศทาง แต่ผมว่าเสียงดี เสียงดี ตัดเขาเรียกตัดเสียงลมก็ดี คือโดยรวมก็เลยแบบชอบเลย ผมว่าแม่ง work มาก นะครับ เนี่ยคือเสียงจากไมค์ internal ของตัว DJI Osmo Nano ครับ แต่อย่างที่ผมบอก ถ้าผมถอดออก ผมถอดออก เมนู preview จะหายไปเห็นนะ เมนู preview หายไปแล้ว แต่ถ้าผมใส่กลับเข้ามาเมนู preview จะกลับมา เห็นนะ เห็นนะ แล้วถ้าผมประกบอย่างเงี้ย preview ได้ไหม preview ได้เหมือนกัน เห็นนะ ปึ๊บ ได้เหมือนกัน เออ ก็ถือว่า work นะ นะ แล้วขนาดมันเล็กมาก snap อยู่ตรงหน้าอกนี่ถือว่าโอเค ส่วนไฟอ่ะมันก็จะเป็นไฟที่ใช้สั่งสั่งงานได้ให้เราดูได้นะครับคำสั่งเสียงก็ยังอยู่ด้วย ต่อให้เราแบบถอดอันนี้ออกคำสั่งเสียงก็ยังอยู่ นะครับ เพียงแต่ว่า อ่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เราอาจจะต้องสังเกตนิดนึง แล้วก็เสียงเตือนอ่ะผมว่าเบาไปหน่อย มันดังแค่ปิ๊ดปิ๊ดอ่ะ อย่างสมมติผมปิดกล้องตัวนี้นะ เพื่ออาจจะสงสัย เอ้ยถ้าปิด ได้ยินเสียงไหมผมปิดไปแล้วนะ แล้วถ้าผมจะมาเปิดตัวนี้เสียงกล้องเป็นยังไงตัวนี้นะ แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ยินแน่นอน แล้วไม่มีระบบสั่นด้วยนะ ผมเสียดายมากเลยนะเธอถ้ามันทำเหมือนพวก ตัวไมโครโฟนนะครับ DJI ไมค์อ่ะมันที่มันมีสั่นด้วยนี่จะดีมาก อันนี้ไม่มี กดอีกทีก็ปิด แค่นั้นเลย ปิดถ่ายปิดปิดหยุด แค่นั้นเลย เนี่ย เป็นไง work ไหม ที่สำคัญ DJI Audio อ่ะใส่ไมโครโฟนได้สองตัวนะ เออใส่ได้สองตัวนะ เพราะว่าถ้าถ้าผมมุดผมอ่ะผมกลับมา turn on ตัวนี้นะไมโครโฟนไมค์มินิผมอ่ะ ก็ผม pair ไมค์มินิไว้ อ่ะผมเปิดแล้วนะ แล้วผมมาเปิดกล้องตัวนี้ มันเชื่อมต่อไมค์เร็วนะ ถ้าถามผมผมว่า work มากเห็นไหมเชื่อมต่อแล้วเร็วไหม พร้อมใช้งานเลย ทีนี้ไอ้ไมค์มินิที่ที่ต่ออยู่ตอนนี้ต้องยอมรับว่า เอ่อผมต่อตัวเดียว ถ้าผมต่อสองตัวมันจะแบ่งสองฝั่ง เอออันนี้ work เป็นไง ดูแล้วชอบไหม ผมได้มาแค่เท่าไหร่วะแปดพันแปดพันสี่นะ เพราะว่าได้ส่วนลดไปสองพัน แปดพันสี่หรือแปดพันเจ็ดวะแปดพันเจ็ดเออ ก็คุ้มอ่ะ จริงๆ <laughs> แต่ตอนนี้เห็น pre-order ไปสามสิบวันแล้วนะ work มากบอกเลย เซ็นเซอร์ใหญ่มี night mode มีอะไรครบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นงานถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ด้อยกว่าใคร แล้วก็ผมยังรู้สึกเลยว่าอันนี้อาจจะกลายเป็นกล้องประจำกล้องหลักที่ใช้แทนตัว DJI Action ห้า Pro ด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยขนาดที่มันเล็กแล้วก็มัน flexible กว่า ผมส่วนใหญ่ผมถ่ายถ่าย vlog เยอะ เพราะฉะนั้นในจอของตัว DJI Action ห้า Pro ด้านหน้ามันเล็กไปหน่อย แต่ด้านหลังใหญ่แน่นะครับ แล้วก็เออผมลืมบอกตัวนี้ฟิลเตอร์ซื้อมาเปลี่ยนได้นะ เพราะมันหมุนได้เนี่ย มันหมุนได้นะ ถอดได้ ถอดเปลี่ยนได้ บางคนอาจจะไปใส่พวก เอ็น ดี filter อะไรเงี้ย ก็ ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็ตามสไตล์เพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อจากไหนดูที่ตะกร้าได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับ แล้วก็คำบรรยายด้วยนะครับ ก็ใกล้หน้าท่องเที่ยวหน้าหนาวแล้วจัดหากันมา รีบๆซื้อกันก่อนก่อนที่ของจะหมด <laughs> ได้เวลาแล้ว และนี่คือแบบอันนี้โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยอ่ะ กับราคาที่แบบไม่ถึงหมื่นอ่ะ คิดดูดิ คิดดูไม่ถึงหมื่น ได้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกัน ถ้าถามผมนะ ตัวเดียวกันกับ DJI Action ห้า Pro สุดแล้วบอกเลย เสียงไมค์ก็ดี ไมค์ internal ยังเสียงดีเลย ไม่ต้องต่อไอตัวไมค์อันนี้ก็ได้ เสียงดีอยู่แล้ว นะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อๆจะได้ทราบว่าผมมีอัปเดตคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ